กรณีลุงป้อมเนี่ยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ดูจะมีความมุ่งมั่นนะ มีเสียงไหมตอนที่บอกว่า พรรคพลังประชารัฐเนี่ยกำลังเป็นเป้าหมายทางการเมืองที่ถูกทำลายใช่ไหม แล้วการเมืองมันย้อนไปสู่ระบบเดิมก็คือการเมืองของการทำลายเหรอ ยังไงน้อง
ใช่ คุณพลเอกประวิตรค่ะท่านไปสัมมนาแล้วท่านก็บอกการเมืองประเทศเราเนี่ยกลับไปสู่ระบบเดิมๆสัมมนาของพรรคพลังประชารัฐนะคะ ระบบเดิมๆที่ว่าก็คือการเมืองไม่สร้างสรรค์ทำลายกันเพื่อผลประโยชน์ตอนนี้เราตกเป็นเป้าทางการเมืองแม้จะเป็นอย่างนั้นแต่ยืนยันว่าจะเดินหน้าอย่างสร้างสรรค์และมั่นคง
การเมืองของประเทศเรา ได้กลับไปสู่ระบบเดิมๆคือเป็นการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์ ทำลายกันเพื่อผลประโยชน์ขาดคุณธรรม และจริยธรรม โดยไม่ยึด ประชาชนเป็นศูนย์กลาง พรรคพลังประชารัฐของเรานั้น แม้จะตกเป็นเป้าทางการเมืองเสมอมา แต่ผมขอยืนยันด้วยตัวผมเองว่า พรรคของเรา ยังคงเดินไปข้างหน้าอย่างสร้างสรรค์และมั่นคง เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด 19 คนกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ มีอดีตรัฐมนตรี มีสส สว ที่มีฝีมือและมีผลงานมากมาย การสัมมนาในวันนี้เป็นการแสดงจุดยืนในการทำงานทางการเมืองเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับประเทศชาติและประชาชน
ท่านผู้ชม ขณะที่คุณทักษิณเมื่อวานอยู่สารคาม ย่อมถูกถาม เป็นยังไงน้องฟังเสียงดูไหม ย่อมถูกถาม
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะเชิญครับอาจารย์มากินไวน์กันหน่อย
อืม
มากินน้ำเปลี่ยนนิสัยกันหน่อย เผื่อนิสัยจะเปลี่ยนใหม่นะไม่เป็นไรถ้ายินดีนะแต่ถ้าไม่มาก็แล้วไปถ้ามาก็พร้อม
อันนี้ ทุกคนเลยเหรอะคะท่าน
ทุกคนเลยครับ
คุณสนธิ
ได้หมดเลยครับอย่าเอาเสือมาเดี๋ยวมันกินผมถ้าเป็นคนได้หมด
วันนี้
ได้หมดทุกคนนะฮะ
วันนี้ลุงป้อมโอดอะค่ะท่านโอดว่าโอดว่าโดน
โกรธ โอด
ค่ะ
เป็นเป้าทางการเมือง
เป็นเป้าทางการเมืองโดนโจม้ตี
โอ
โดนโจมตีอะครับ
โดนเล่นงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ปลอบใจ
ต้องถามว่าการเมืองที่มันยุ่งทุกวันเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ ต้องถามว่าปฏิวัติทำไม นะให้กลไกมันลงตัวของมันเองดีกว่าในเมื่อปฏิวัติแล้วก็เขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญ ตอนเขียนไปก็ติดรูปผมไปด้วยเพราะยังไงจะต่อต้านผมได้ก็มันกฎหมายมันไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวม มันเพื่อรักษาอำนาจแล้วมันก็เลยเกิดออกมาเป็นอย่างนี้
เขาโดนโจมตีทางการเมืองจริงๆไหมคะถ้าท่านมองภาพ
โอ้ผมว่าโดนน้อยที่สุดอะต้องโดนอย่างผมแล้วจะรู้ความจริงแล้วเนี่ย การเมืองเขาก็ยังให้เกียรติเกรงใจแก เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ ของผมเองก็ยังเป็นผู้ใหญ่กว่าแกแต่อายุน้อยกว่าหน่อย
ส่วนลุงป้อมเสร็จจะประชุมนักข่าวพรวดเขาถามทันทีน้อง
ค่ะ
ปฏิวัติปฏิวัติอะ ยังไง
คือพลเอกประวิตรท่านก็ตอบว่าใครปฏิวัติน่ะ
ป้อมสัมมนาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นไงอ่ะสบายดีไหม
ลุงป้อมคุณทักษิณเขาคอมเมนต์ที่ลุงป้อมบอกเมื่อเช้าอะว่าเป็นเป้าทางการเมืองเขาโดนมาเยอะกว่าลุงป้อมเขาพูด
อะไร ใคร
บนเวทีปราศัยคุณทักษิณ
ที่ลุงป้อมไปบอกว่าผมเป็นเป้าอะท่านทักษิณบอก
เขาบอกว่าเขาโดนมาเยอะกว่า
โดนมาเยอะกว่าอีกอะครับผม
ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย
ท่านทักษิณถามว่าแบบใครเป็นคนปฏิวัติกันแน่ครับผม
แล้วใครเรา ไม่ถามถามอะไรก็ไม่รู้
ฝากบอกอะไรเขาไหมคะ
ประเด็นแรกก็คือคุณทักษิณบอกว่าเขาโดนมาเยอะ
ก็บอก เอาเนี่ย
คุณพลเอกประวิตรบอกก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมจะโดนอะไร
นักข่าวก็เลยถามต่อว่าคุณทักษิณเขาเชื่อมโยงเรื่องการปฏิวัติ
แล้วใครปฏิวัติ
ถามอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวหยุมหัวเลย ฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เคยฟังเหรอในสภาทีมงานไม่ทัน ท่านประธานที่เคารพ ผมไม่ได้ปฏิวัติครับ คนปฏิวัติอยู่โน่น
แล้วก็ยกมือ
พลเอกประยุทธ์บอกผมปฏิวัติเองครับจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ถามอะไรนี่
ถามอะไรก็ไม่รู้
ของปฏิวัติแล้วเรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง ผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่3 ป 3 เปอร์อะไรเงี้ย พูดไปเรื่อย นะ
ต้องแพนไปที่ลุงตู่
เอาเรื่องจริงเขาว่าดีกว่าครับนะครับแล้วเรื่องของ
นี่เห็นไหม
ปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้
ค่ะ
เขายืนยันมาตลอดนะ ใช่ไหม ลุงป้อมเนี่ยนี่อาจจะลุงป้อมก็ต้องรู้นักข่าวเข้าคำถามคุณทักษิณมาถาม อยากจะหยุมหัวคุณทักษิณเหรอไม่ใช่ไหม ฮะ ดูอีกทีสิ
ไงบ้างคะ
ก็เป็นไงอ่ะสบายดีไหม
ลุงป้อมคุณทักษิณเขาคอมเมนต์ที่ลุงป้อมบอกเมื่อเช้าอะว่าเป็นเป้าทางการเมืองเขาโดนมาเยอะกว่าลุงป้อมเขาพูด
อะไร ใคร
บนเวทีปราศัยคุณทักษิณ
ที่ลุงป้อมไปบอกว่าผมเป็นเป้าอะท่านทักษิณบอก
เขาบอกว่าเขาโดนมาเยอะกว่า
โดนมาเยอะกว่าอีกอะครับผม
ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย
ท่านทักษิณถามว่าแบบใครเป็นคนปฏิวัติกันแน่ครับผม
แล้วใครเรา ไม่ถามถามอะไรก็ไม่รู้
ฝากบอกอะไรเขาไหมคะ
นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นเดี๋ยวพลาด ลุงป้อม แกก็มีสไตล์อย่างเงี้ย
ค่ะ
เกิดเรื่องไปทีหนึ่งตอนที่ไม่ไปประชุมสภาโหวตนายกอ่ะ
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
อ่ะ